สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัล Leading Girls Love Star of the Year นักแสดงนำ Girls Love แห่งปี Y Entertain Award 2024 ได้แก่ ออมกรณ์นภัสเศรษฐ์รัตนพงศ์จากเรื่อง The Secret of Us ใจซ่อนรักครับ
ยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เป็นปีของเขาจริงๆยินดีกับออมด้วยค่ะ
ใช่ฮะ เดี๋ยวเชิญน้องออมกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับเชิญครับ
ว้าว เสียงดังมากๆ เขินเหมือนกันค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะ ที่ให้โอกาสออมได้เล่นละครเรื่องนี้ทำให้มีคนค้นพบเรามากขึ้นค่ะ ขอบคุณช่อง3ขอบคุณคุณดิว ขอบคุณทีมงานทุกคนที่สร้างใจซ่อนรักขึ้นมา ให้ออมได้เล่นค่ะ แล้วก็ และที่สำคัญที่สุด คนที่ทำให้เรามั่นใจ คนที่ทำให้เรามีแรง เดินต่อไปข้างหน้า เจแฟนคลับ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจริงๆ เดี๋ยวก่อน ขาดอีกคนนึงค่ะ คนสุดท้าย คุณ partner ค่ะ คุณหลิงหลิงควอง นี่ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีใจซ่อนรักในวันนี้ค่ะ ไม่มีเขาก็ไม่มีน้องเอิญ ไม่มีพี่หลิงก็ไม่มีน้องออมในวันนี้เหมือนกัน ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ และในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณผาติยุทธใจสว่างค่ะ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทอสมทจำกัดมหาชนนะคะ ขึ้นมาเป็นผู้